เอาละครับกลับมาในช่วงที่สองของรายการนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารเพกาวนะครับภายในปั๊มปตทจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับและผมอยู่กับแขกรับเชิญของรายการในสัปดาห์นี้แล้วนะครับก็คือพี่โตนิพนธ์มาลานนท์อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยครับสวัสดีครับพี่โตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวความเป็นมานะครับประวัติและก็เกียรติยศต่างๆนะครับของพี่โตที่ในสมัยเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยผ่านเรื่องราวแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบไหนมาบ้างนะครับทั้งในระดับเด็กๆสโมสรแล้วก็ทีมชาติเลยนะครับรวมไปถึงจะให้พี่โตเนี่ยมาถ่ายทอดการเรียนแล้วก็ทักษะต่างๆในตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยนะครับเพราะพี่โตอย่างที่ทราบกันก็เป็นโค้ชผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยถามพี่โตว่าเริ่มเล่นฟุตบอลได้ยังไงครับ
ก็มีมีฝันก็อยากเป็นนักบอลทีมชาติ
ครับ อ
ครับผมืว่าเด็กทุกคนต่างจังหวัดก็มีฝันทุกคนอยากจะเป็นทีมชาติ
ม
แล้วก็ปัจจุบันนี้มีการถ่ายทอดไม่ว่าทางสื่อหลายๆอย่างไม่ว่าสื่อสยามกีฬา
ครับ
และสื่อทางหลายๆสื่อที่ช่วยโปรโมทการถ่ายทอดฟุตบอลทำให้เด็กต่างจังหวัดและเด็กๆหลายคนมีโอกาสที่อยากจะเล่นอาชีพก็เลยมีฝันต่อเนื่องมาตลอด
อือฮึ ครับแล้วทำไมถึงเลือกเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูล่ะครับ
ตอนจริงๆแล้วใหม่ๆอ่ะเออถ้าผมอยู่ต่างจังหวัดเด็กๆทุกคนต่างจังหวัดก็จะเป็นปัญหาที่ปัจจุบันนี้ก็ยังเจออยู่
ครับ อืม
ก็คือเอ่อเป็นผู้เล่นมาก่อน
ครับ
ไม่มีแบบฝึกอะไรหลายๆอย่างก็เลยหันมาเป็นผู้เล่นเล่นจนทักษะเป็นเป็นผู้เล่นวิ่งเร็ววิ่งออกมาเป็นผู้เล่น
อ่า ครับ
แล้วพอวันเวลามันมาถึงเออได้มีโอกาสเอ๊ะประตูต่างจังหวัดเขาไม่มากัน
ครับ
เขาก็เขาก็ถามว่าใครอยากเป็นประตูบ้างผมก็เลยลองยกมือไปเล่น
อื
พอเล่นเล่นไปเล่นมา
ม
สนุกดีมันสนุกไม่ต้องวิ่งเยอะแต่เซฟอะไรหลายๆหลายรูปแบบ
ครับ ครับ อืมครับก็เลยเลือกที่จะเป็นผู้รักษาประตูตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับแล้วก็เริ่มนะครับเริ่มการเป็นนักฟุตบอลหรือว่ามาเล่นในตำแหน่งประตูเนี่ยตั้งแต่ในช่วงไหนครับ
ใช่ ช่วงถ้าถ้าตอนสมัยเด็กๆก็ประมาณจะประมาณสิบ สิบประมาณสิบ สิบ สิบปีสิบขวบที่แล้วสมัยนั้นก็จะเตะบอลต่างต่างจังหวัดบอลเดินสายบอลอะไรพวกนี้เป็นผู้เล่นมาก่อนเสร็จแล้วตอนหลังเริ่ม
ครับ อืม ครับ อืม
เอ่อมีประตูอยู่คนเดียวในจังหวัดหรือในอำเภอเขาไม่มาปุ๊บตอนนั้นเราก็เริ่มอ่ะ
ครับ อืมจังหวัดอะไรครับ
เราเล่น เอ่อจังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอบางคลา
อืม ครับ
ก็จะเดินสายตามวัดอะไรเงี้ยเตะไปตามจังหวัดไปไหนพวกพี่พาไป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 หมด
ครับ
สนุกคือเล่นเล่นพอเล่นมารู้สึกมันท้าทายการรับ
อือฮึ
แล้วมีเสื้อผ้ามันแตกต่างจากผู้เล่น
อ่าอุปกรณ์เยอะ
ก็เลย ใช่อุปกรณ์เยอะมาก
ครับแล้วก็ในระดับนักเรียนไต่เต้าขึ้นมายังไงบ้างครับผลงาน
ตอนนั้นเริ่มพอเริ่มเอ่อเริ่มจากบอลเดินเดินสายเล่นตามต่างจังหวัด
ครับ
ก็เริ่มเอ่อคัดลงบอลโรงเรียนพอบอลโรงเรียนเสร็จ
ครับ
ก็ลงไปคัดเสร็จแล้วเริ่มติดพอติดเสร็จเอ่อโค้ชโรงเรียนก็เห็นมีความเอ่อมีความสามารถในการเป็นผู้รักษาประตูด้วยเล่น
อืม ครับ
เล่นบอลด้วยเท้าได้ด้วยมันก็เลยกลายเป็น
อืม
จังหวะโชคดีของเราที่เป็นผู้เล่นมาก่อนแล้วก็
ครับ
เป็นผู้รักษาประตูได้ติดของตัวโรงเรียนเริ่มมีชีวิตเป็นเป็น step step มาติดของโรงเรียนแล้วก็ติดตัวจังหวัด
ครับ
พอติดตัวจังหวัดปุ๊บ เดินทางเข้ามาคัดในกรุงเทพ
ครับตอนนั้นนี่เล่นให้กับโรงเรียนอะไรครับแล้วก็จังหวัดอะไร
โรงเรียน บางค้าพิทยาคม
ครับ
ติดออของอำเภอก่อนเสร็จแล้วก็เข้ามาคัดเป็นตัวจังหวัด
ครับ ครับ
พอตัวจังหวัด ติดเสร็จแล้วก็เริ่มตอนนั้นเริ่มอ่านหนังสือในในหนังสือพิมพ์ก็จะตอนจำได้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะลงคอลัมน์ด้านหลังกีฬาว่าเปิดรับสมัครเยาวชนปรินเซสครับรุ่นนั้นก็จะเป็นเพิ่มจำไม่เป็นมีสะสมพระประเสริฐสุรชัยแซ่เราวัฒนาโภชนะคง
ครับ ครับ อืม
อะไรพวกนี้เป็นเอ่อตอนนั้นรู้สึก สมชาติยิ้มสิริเป็นโค้ชแล้วก็ปะสุชาติสิงห์สุมาลีเป็นทำโครงการอันนั้นพอผมได้เห็นปุ๊บ
ครับ
ผมเดินสายออกไม่ใช่เดินสายหนีออกจากบ้านทันทีเลยเพราะฝันเคยอยากเป็นนักบอลทีมชาติ
ครับ ครับ อืมก็คือเล่นในระดับโรงเรียนโรงเรียนบางค้าแล้วก็เป็นตัวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหลังจากนั้นมาก็คือมาคัดในส่วนของโครงการ
ใช่แล้วก็ติดติดตัวจังหวัดใช่ ใช่
President
เออบอลบอลปรินเซสครับปรินเซสครับใช่
เป็นไงครับ อ่าบอล President ครับเป็นไงครับตอนนั้น
ตอนนั้นโอ้โหเข้ามาเสร็จมันมาจาก กระเป๋ามาใบหนึ่งมันแทบจะไม่มีเสื้อผ้าอะไรมาเลยรองเท้า
ครับ
มีรองเท้ามาก็ยืมยืมเท้าสตาร์ทมายืมยืมเพื่อนมาถุงมือก็ไม่มี
ครับ อืม
พอมาคัดเอ่อที่สนามท่าเรือเยาวชนตอนนั้นอ่ะ ก็คือเด็กเป็นร้อยๆมาก ก็ตอนแรก คัดโค้ชถามว่าใครเล่นตำแหน่งอะไรผมขอยกมือบอกผมเล่นปีกซ้าย
ครับ
เพราะตอนนั้นเออสมัยก่อนปีกซ้ายผมจะวิ่งเร็วเพราะ
อ่าก็คือตอนนั้นเนี่ยพี่โตก็เป็นผู้รักษาประตูจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่แล้วแต่พอมาคัด
ใช่
ปรินเซสเนี่ย
คัด
เลือกที่จะเล่นปีกซ้าย
เล่นปีกซ้ายก่อนเพราะเราเออตอนนั้นคือ
ทำไมครับ
ตอนนั้นตัวเองรู้สึกมีความเร็วเพราะเออได้ฝึกโปรแกรมวิ่งนักกีฬามา
ครับ ครับ
วิ่ง speed อะไรเงี้ยเราเราเราใช้ความสามารถืเร็วเมื่อก่อนบอลสมัยใหม่เอ้ยบอลสมัยสมัยย้อนย้อนย้อนยุคกลับไปก็จะเป็นปีกซ้ายปีกขวาถ้าให้วิ่งเร็วอะ
อ ม สมัยยุคก่อน ครับใช้ความเร็วอย่างเดียว
ใช่ตอนนั้นนะกะว่ามามา กรุงเทพ คงชัวร์แน่
ครับ
พอเข้ามาจริงมาเจอบรรยากาศโอ้โหมาเจอเด็กปรินเซสครับเด็กมาจากหลายโรงเรียนรุ่นสะสมพระประเสริฐสุรชัย
ครับ
โอ้โหดูแล้ว แน่นอนไม่ติดแน่ เบนทันทีเลย
ครับ ก็คือ
เบนเป็นผู้รักษาประตูเลย
ขอเปลี่ยนเลยว่ามาเล่นผู้รักษาประตูดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ
อืมก็คือครั้งนั้นพอไปคัดตำแหน่งผู้รักษาประตูก็คือติดเลย
ติดเลยครับ
ครับตอนนั้นเขาคัดไปแข่งอะไรยังไงครับ
เอ่อตอนนั้นรู้สึกจะครับเป็นเยาวเอ่อเยาวชนท่าเรือด้วย
ครับ
แล้วเกิดใครอายุยังไม่เกินก็จะได้เอ่อเล่นบอลปรินเซสครับ
ครับ
เอ่อตอนนั้นพอเช็คไปเช็คมารุ่นนั้นรู้สึกผมจะเอ่อ
อืม
จะจำได้มีสุรชัยจตุพระรัตนพงศ์
ครับ
นะติดสองคนที่แบบคัดได้หัวกะทิเข้ามา
ครับ
แล้วได้เล่นปินเซกว่าผมจะสึกอายุผมกับ สุรชัยเกินแล้วผมก็จะได้เล่นเยาวชนท่าเรือเลย
ครับ อ
ตอนนั้นืเราเยาวชนท่าเรือโอ้โหเป็นอะไรที่แบบฝันเราเป็นจริงแล้วเข้ามาแบบได้เจอพวกรุ่นพี่ชุดใหญ่ของท่าเรือได้เห็นนาวีสุขยิ่ง
ม ครับ อืม ครับ
แบบชื่อที่เราได้ยินมาจากต่างจังหวัดอะวันนั้นเราได้สัมผัสใกล้ๆแล้วโอ้โหมันมันเป็นฝันที่แบบก้าวมาอีก step ของชีวิต
อืม ครับผม ก็คือพอเข้ามาคัดโครงการนี้ปุ๊บ ก็สโมสรแรกก็คือการท่าเรือเลย
ใช่การท่าเรือครับ
ตอนนั้นสโมสรการท่าเรือผลงานเป็นยังไงบ้างครับในช่วงที่พี่โตเล่น
โอ้โหตอนนั้นรู้สึกจะได้ชิงเยอะมากผมจำไม่ได้มีบอลโตต้าชิงกับแบงก์กรุงเทพ
ครับ ครับ
เป็นอะไรที่เราโอ้โหได้ได้เห็นแบบ บรรยากาศการถ่ายทอดสดแล้ววันนั้นเราได้สัมผัสเจอกับพวกพี่ ที่เราเอ่อที่เราเคยเห็นในทีวีแล้วเจอในสนามมันเป็นอะไรแบบ
ครับ
โอ้โหครั้งหนึ่งเราได้เจอแบบเอ่อคนที่เห็นอยู่ในทีวีแล้วมาอยู่ใกล้ๆเราเราได้นั่งอยู่ข้างเสา
อืมครับ ครับ
ได้เห็นโอ้โหสักวันหนึ่งเราจะเก่งแบบเขามันเกิดแรงจูงใจในการเป็นผู้รักษาประตูช่วงนั้นมาตลอดทั้งชีวิต
อืม ครับ ก็คือผลงานกับท่าเรือเป็นยังไงบ้างครับมีแชมป์แล้วก็อยู่กันกี่ปีครับ
ผลมันท่าเรือ โอ้โหอยู่ประมาณถ้าจำได้ก็ประมาณ ห้าหกปีกับชีวิตที่โดนเหล่าหลอมมา
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกเออ มีโอกาสได้ได้คัดทีมชาติเลย
ครับ
ได้คัดเอ่อตอนนั้นอาติ๊กสมชาติยิ้มสิริเป็นเป็นโค้ช
ครับ
รุ่นนั้นจะมีประตูมีกัมมนาถอังสูงเนินด้วยสุรชัยสะสมประเสริฐเด็กชุดปินเซตครับเล่นอายุ
ครับ อื ม
อายุสิบหกปีได้ได้เป็นเป็นแชมป์กลุ่มรอบคัดเลือก
ครับ
ได้ผ่านเข้าไปเล่นรอบคัดเลือก
อืม ครับ ก็อยู่ช่วยท่าเรือประมาณหกปีหลังจากนั้นยกย้ายไปอยู่กับสโมสรไหนต่อครับ
ใช่ครับ กสิกรไทยครับตอนนั้นอาจารย์หลังเชิญเอ่อชวนชวนไปเล่นกสิกรไทย
ครับ ครับ
ก็ไม่ ไม่คิดอะไรเอ่อไม่คิดปฏิเสธเลยไปเลยไปทันทีเลย
ครับ ก็คือในช่วงนั้นเนี่ยยังมีสโมสรกสิกรไทยอยู่ที่ต้องบอกว่าเป็นยุครุ่งเรืองมากนะครับ
ใช่
เคยได้แชมป์สโมสรเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี Champions League ในปัจจุบันถึงสองสมัย
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งในช่วงนั้นพี่โตก็เป็นผู้รักษาประตูอยู่ด้วยนะครับ
เล่นเล่นเลย ใช่
เป็นไงครับการร่วมทีมกสิกรไทยในช่วงนั้น แล้วก็คว้าแชมป์ที่ต้องบอกว่าสูงสุดในเอเชียถึงสองสมัยติดต่อกัน
ช่วงที่ไปตอนนั้นคือมันมันได้จากประสบการณ์คือเล่นล่าล่ารางวัลกับในเมืองไทยก่อน
ครับ
ได้ได้แชมป์ถ้วยกอสี่สมัยซ้อนแชมป์ ควีนคัพด้วยแล้วก็ แชมป์หลายๆแชมป์ก็ได้ ประสบการณ์จากทัวร์นาเมนต์ในเมืองไทยมันทำให้เราไป
ครับ
ไปสู่จุดถึงบอลระดับสโมสรกับ
อืม
การที่จะเล่นพวกอาชีพมันเป็นอะไรที่แบบ
ครับ
ปรับตัวหลายๆอย่างมันท้าทายที่สุดในชีวิต
ครับ อืม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลย
สูงสูงมากใช่ครับ
กับกสิกรนะครับ ทั้งแชมป์ในประเทศและก็แชมป์สโมสรเอเชียถึงสองสมัย อยู่กับกสิกรกี่ปีครับ หลังจากนั้นไปกับสโมสรไหนต่อครับ
อยู่สโมกสิกรไทยน่าประมาณเกือบ เกือบประมาณแปด แปดปีได้แล้วเสร็จตอนนั้นกสิกรไทยสโมสรยุบ
ครับ อ่า ยุบทีม
ยุบเสร็จปุ๊บก็มี มีทีมแรกที่ติดต่อมาคือนาชัดโอสถสภา
ครับ
ติดต่อมาให้ไป test ก็ลองไปลองไป
อืม
test ด้วยระหว่าง ไปทดสอบกับการทำงานด้วยช่วงเช้าเราต้องทำงานแบงค์เสร็จบ่ายต้องไป
ครับ
test ดูแล้วอาทิตย์หนึ่งผมไป test ทดสอบ ผ่าน
ครับอือฮึ ผ่านแล้วเป็นไงต่อครับ
ผ่านเสร็จแล้วก็คือ ร่างกายเรารู้ว่าไม่ไหว
ครับ
เมื่อก่อนเล่นเล่นกสิกรไทยคือไม่ต้องไปทำงาน
อืม
แต่เมื่อเราไปเล่นสโมสรอื่นเช้าเราต้องทำงานบ่ายเราต้องขับรถไปเรารู้ว่าร่างกายเราไม่ไหว
อืม
พอซ้อมเสร็จหนึ่งกลับมาสักพัก ร่างกายเราโรยเรารู้ว่าถ้ายังฝืนเล่นนี้ ฟอร์มการเล่นเราจะไม่ดีแน่
อืม
ขอยุติตรงนั้นเลย
ครับ
แต่มันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ว่าเออสโมสรอื่นสนใจเราแต่เราสิ่งสิ่งที่ผมภูมิใจคือเราไป
ครับ
test โปรแกรมของนาชัดวิ่งทดสอบผ่านหมดแต่โดยสภาพร่างกายหนึ่งจะต้องแบ่งงานการทำงานด้วยกับ
ครับ อืม
นี่ดูแลไม่ไหวแล้วเบนจบการเป็นผู้รักษาประตูทันทีเลย
ขอหยุดดีกว่าเพื่อที่จะ รักษามาตรฐานของตัวเองไว้
ใช่ผมจบเลยคือผมจะจบคือผมเคยอ่านประวัติของพ่อประตูระดับโลก
ครับ
จบด้วยสวยหรูดีกว่าทนฝืนไปเล่น
อื
แล้วทนฝืนเล่นแล้วฟอร์มการเล่นตก
ม
ตกเสร็จปุ๊บคุณจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ ว่าเนี่ย ป่านนี้คุณยังเล่นอีกเหรอฝืนร่างกายพอฝืนร่างกายเสร็จผมแนะนำน้องหลายคนจบเถอะอายุขนาดนี้แล้วแต่ถ้าคุณยังไม่จบ
อืม ครับ
แล้วคุณยังฝืนเล่นอีกแล้วต่อไปคุณเลิกเล่นแล้วคุณจะไปเปิด academy คนก็จะมองคุณว่าสมัยเล่นคุณยังรับไม่ดีแล้วคุณมาเปิด academy ผมก็ไม่ส่งลูกลูกไปเรียนกับคุณหรอกผมเคยบอกน้องหลายคนนะแต่ผมเข้าใจแล้วแต่ไอเดียของน้องแต่ละคน
อือฮึ อืม ครับอืม ครับก็คือตอนนั้นพอมา test กับโอสถก็คือไม่ได้บรรจุเป็นนักเตะคือเลิกเลย
เลิกเลยจะโดนจับเซ็นสัญญาแต่ผมบอกว่าเราผมไม่ฝืนร่างกาย
อืมตอนนั้น ตอนนั้นแขวนถุงมือตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ถ้าประมาณสี่ ประมาณสี่สอง
อืมแขวนถุงมือตอนสี่สิบสอง
แต่โดยสภาพร่างกาย ช่วงเบรกอะไรเงี้ยผมจะเข้าห้องฟิตเนสจะจะจ้างโค้ช
ครับ ครับ
จ้างโค้ชฟิตเนสทำโปรแกรม
อืม
ช่วงที่ผมไปทดสอบโอสถนาชัดให้เวลาเดือนหนึ่ง
ครับ
ผมจ้างโค้ชฟิตเนสทั้งวิ่งทั้งปั่นจักรยานทั้งว่ายน้ำสร้างสภาพร่างกายให้เรา
อือฮึ ครับ ครับอ่ามาถึงผลงานทีมชาติหน่อยครับ อ่าพี่โตก็ก้าวขึ้นมาตั้งแต่ชุดเยาวชน สิบหกปีนะครับไต่เต้ามาทุกชุดเลยไหมครับจนมาถึงชุดใหญ่
ใช่ ทุกชนสิบหกปีแล้วก็ติดสิบหกแล้วนักเรียนไทยชุด B ชุดใหญ่
ครับ ครับ ครับ
ไล่เป็น step step ขึ้นมาหมดหมดทุกรายการ
อ่า ครับผลงานในระดับทีมชาติชุดใหญ่เลยครับตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าถ้าทีมชาติผมตอนตอนนั้น
ได้แชมป์อะไรบ้าง
แท็บเออได้ได้แชมป์ซีเกมที่เชียงใหม่
ครับ
รุ่นนั้นก็จะมีพวกซิโก้ตะวันแล้วก็เนติพงศ์ศรีทองอินแต่ถามว่าชุดทีมชาติแทบจะไม่มีโอกาสน้อยมาก
อืม ครับ อืม
ด้วยด้วยด้วยผลงานคือผมก็ยังยังไม่เข้าใจกับแต่ผมเคารพนะครับคือการตัดสินใจของผู้จัดการทีมโค้ช
อืม ครับ
ผมเคยถามหลายครั้งว่าโค้ชครับทำไมผมอยู่ในสโมสรผมโชว์ฟอร์มได้ขนาดนี้แต่เวลาทอดทีมชาติ
อือฮึ
ทำไมไม่ให้โอกาสผมบ้าง
ครับ
โค้ชโค้ชเขาไม่บอกแต่ไม่บอกก็มันก็ไปเป็นการที่เก็บกดมาตลอดชีวิตไม่เป็นไรว่าทีมชาติไม่มีโอกาสให้ผมลงแต่เวลาผมกลับมาสโมสร
ครับ
ผมจะทำผลงานให้
อื
ให้เขาดูว่าเออ
ครับ
ที่ที่ผ่านมาผลงานในสโมสรผมทำได้
ครับ
ถ้าใครตามประวัติผมจริงผมได้ประตูยอดเยี่ยมประมาณสิบเอ็ดรางวัล
อ่า
เป็นเป็นการันตีคือเป็นแรงผลักดันกันเป็นแรงผลักดันในชีวิตผมจะต้องก้าวเดิน
ครับ เป็นรางวัลผมเคยเห็นอยู่อะไรนะ Golden Globe ใช่ไหมครับ
ใช่ผู้สาเอ่อนักเตะทรงคุณค่าที่ได้ก็คือตำแหน่งประตูยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์
ครับ ครับ
แชมเปี้ยนลีกที่เมืองทองกับบุรีรัมย์ที่จะเล่นกันอยู่เนี่ย
ครับอืม
คือมัน มันกลายเป็น แรงผลักดันจะถามว่าตอนนั้นเดี๋ยวเราอยากมือหนึ่งทีมชาติแต่เราไม่มีโอกาส
ครับ อือฮึ
มีโอกาสน้อยมาก
ครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีเลยนะครับที่เยาวชนที่รักในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสหรือว่ารอโอกาสอยู่ก็ต้องหมั่นฝึกฝนแล้วก็อดทนทำผลงานในระดับสโมสรแล้วก็ฝึกซ้อมให้ดี
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับอ่ะหลังจากนั้นมาพอพี่โตแขวนถุงมือปุ๊บ ทำไมถึงได้มีความคิดหรือว่ามีความตั้งใจที่จะมาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูเพราะในช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโค้ชในเมืองไทยเนี่ยไม่มีแยกสาขาจะเป็นโค้ชคุมทีมอย่างเดียวเลยหรือว่า
ใช่
head coach ไปเลย
ใช่
นะครับทำไมพี่โตถึงตัดสินใจที่จะมาเป็นโค้ช ผู้รักษาประตูแบบจริงจังเลยครับ
ก็คือตอนนั้นคือเราไปเก็บตัวต่างจังหวัดตอนแรกสมัยเล่นเออสมัยตอนเป็น เป็นโค้ชทีมชาติละ
ครับ
ได้ได้มีโอกาสไปต่างจังหวัดแล้วเราได้เห็น เอ่อเด็กต่างจังหวัดผมก็ถามว่าวันนั้นมีรู้สึกทีมชาติเปิดคลินิกผมก็ผมก็เปิดสอนทั้งนักบอลทั้งสตาฟโค้ชเปิดสอนเสร็จผมก็ถามว่าประตูมีใครมั่งมีประตูอยู่ประมาณสามคนผมว่าผมว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม ครับ
พอมันเกิดอะไรขึ้นเออผมก็ถามเออโค้ชเนี่ยบอกว่าเออที่จริงประตูมีเยอะแต่ไม่มีโค้ชผู้รักษาประตูจึงทำให้ประตูหลายๆคนเน้นเบนไปเป็นผู้เล่น
ครับ อือฮึ
ตั้งแต่นั้นมาผมนั่งคิดมาตลอดทางกลับเดินทางกลับกรุงเทพบอก
ครับ
สักวันหนึ่งถ้าผมมีโอกาสผมจะ เอ่อเอาโปรแกรมทุกอย่างไม่ว่าการไปอบรมมาไปเอ่อติดต่อโค้ชต่างประเทศจะถ่ายให้มากที่สุดตอนนั้นก็คือว่าจะมีโอกาสจะพักทีมชาติผมจะขับรถไปสอน
ครับ ครับ
แต่ตอนนั้นมันก็แทบจะไม่มีเวลาได้โดยต้องทำงานทีมชาติต่อเนื่อง แล้วมันก็เลยทำให้ต่อยอดคือตอนนั้น Facebook เริ่มเข้ามา
ครับอืม
มันทำให้เอ้ย Facebook มันมีอะไร ให้เราศึกษาแล้วก็ YouTube
ครับ
ผมเอ่อก็ให้เพื่อนช่วยพวกห้อง ไอ ที ช่วยกัน
ครับ
ช่วยทำไงได้เอาแบบฝึกจากต่างประเทศ ลงมาใน Facebook ให้เด็กศึกษาแล้วโค้ชศึกษาต่อได้ไหม
อื ม ครับ
เพื่อนบอกเฮ้ยใช้ได้เลยมันลิงก์กันหมดจากนั้นมาก็มีไอเดียเอาละ
ครับ อืม
เราไม่มีพื้นที่สีเขียวที่จะสร้างประตูสร้างโค้ช
ครับ
เราเราไม่มีเวลาไปงั้นเราใช้พื้นที่ใน
ครับ
Facebook นี่แหละลองทำดูสักปีหนึ่งโอ้โหมันมันเป็นดีว่าดีมันเป็นว่ามูลค่าเงินร้อยล้านสิบล้าน
อืม ครับ
แต่มันเป็นมูลค่าทางใจผมว่าเอ๊ะเราเราทำให้กับเด็กๆกับ
อืม ครับ
ต่อยอดให้กับเด็กที่จะมีประตูอนาคตที่ดีในทีมชาติเยอะขึ้นแล้วก็จะสร้างอาชีพครอบอาชีพผู้สาโค้ชผู้รักษาประตู
อือฮึ ครับ
ให้มีมีมีรายได้ขึ้นไปด้วย
อืมเอาล่ะ
สิ่งเหล่านี้ที่ทำให้
ครับอ่ะเอาละครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับของการเป็นโค้ชผู้รักษาประตูของพี่โตนะครับแล้วก็เนื้อหาในการสอนเนี่ยต้องบอกว่าสอนผ่าน Facebook หรือว่า YouTube นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันนะครับว่าเขามีแบบฝึกยังไง ติดตามเพจยังไงจะดูยังไงมีหลักสูตรอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาดูกันในเบรกหน้านะครับแต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ